พัสดุจากบริษัท SS แอดวานซ์ เทค จำกัด นะครับ บริษัทนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า จำหน่ายอะไรนะครับ แล้วเรามาแกะกล่องกันเลย อืม ยังไงเนี่ย มาดูกันนะครับ ข้างในมีอะไร ข้อความอะไรเนี่ย คุณพัดฝากไส้กรอง อ่า อาร์ พี เอส มาให้ใช้ฟรีนะคะโอ้ขอบคุณครับคุณพัด อ่าถ้าใช้แล้วสนใจสั่งได้ค่ะ ไส้กรองสีฟ้าสีเขียว ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณพัด แล้วก็พนักงานนะครับผม มาดูสิข้างในมีอะไร อันนี้ก็ วางไว้ก่อน อ๋อ เป็น เป็นแผ่นกรอง ถ้วย ถ้วยกานะครับ แผ่นกรองถ้วยกา อาร์ พี เอส นะ ก็จะมีสีฟ้าสองวง แล้วก็สีเขียว อะไรเนี่ย อาร์ พี เอส ไส้กรองสีฟ้าความละเอียดหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอน หมายถึงความละเอียดที่กรองได้เนาะ เหมาะสำหรับ เหมาะสมกับเคลียร์ สีไม่มีบลอน สีมุก สีบลอนละเอียด สีไม่มีบลอน สีมุก สีบลอนละเอียด ไส้กรองสีเขียว ความละเอียด สองร้อย ไมครอน เหมาะ เหมาะสมกับงานสีบลอนหยาบ อืม เอ่อ สีที่มีเนื้อมาก สีที่มีความเข้มข้น สีพ่นรองพื้น ทั้งแห้งเร็ว และแห้งช้า ทู เค ว้าว ได้มีไอเทม เสริมทับเข้ามาอีกแล้วครับผม ก็จะเอาไว้ใช้กับถ้วยกาของซาต้านะครับ เจ็ด เอ็กซ์ ห้าพันห้า นะครับ ขอขอบคุณนะครับ คุณพัฒนะครับ ขอขอบคุณคุณพัฒจากบริษัท SS แอดวานซ์ เทค นะครับผม แล้วก็ บุคลากรของบริษัทด้วยนะครับผม ของถึงแล้วครับผม ขอบคุณมากๆครับผม สุดยอดสวยงาม ขอบคุณครับ